ขอให้คลาดแคล้วปลอดภัยมั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง เป็นคนดีเป็นคนใหม่แล้วนะ ตอนนี้นะ ฟ้องนะ บุญรักษาภาพคุ้มครองเทวดาปกป้อง ให้รวยๆ ให้สุขภาพแข็งแรง ที่ผ่านมาก็อโหสิกรรมให้ ให้มีความรุ่งเรือง แข็งแรง นะ มั่งมีสีสุข บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ต่อไปนี้ฟ้อง จะมีแต่ความเจริญ คลาดแคล้วปลอดภัย อโหสิกรรมให้กรรมไม่ติดกัน บุญใดที่ทำก็ขอให้คุ้มครองรักษา สาธุ ทีนี้ไปไหว้พระ ข้างบน ไปไหว้พระข้างบน